คนไทยยังเข้ายุโรปได้อยู่ไหม สามสิบ มกราคม หกสี่ บอกได้เลยว่ายังเข้าได้อยู่ เราเป็นประเทศที่ได้รับการยกเว้นเสมอ เพราะว่าการติดโควิดของเรายังต่ำอยู่ เขาเรารออยู่ตลอดเวลา เพียงแต่ว่าการเงื่อนไขบางอย่างอาจจะมีเพิ่มมากขึ้น จากที่ได้นำเสนอข่าวมาตลอดเดือนนี้เลย ก็คือบางประเทศเริ่มเพิ่มแล้ว ก็คือใบตรวจโควิด เอ่อ หรือว่าการกักตัวแต่นะ แต่นะ ถ้าเราอ่านดูดีๆแล้วเนี่ย ประเทศที่เขาให้เพิ่มใบตรวจโควิด กับยังยกเว้นประเทศเราอยู่นะ ฉะนั้นกลายเป็นว่าของเรานี่ส่วนใหญ่เงื่อนไขก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็คือยังไม่ได้มีใบตรวจโควิด แล้วก็เรื่องกักตัวก็อาจจะมีบ้างนะ ซึ่ง ซึ่งถ้าคนไปเยี่ยมเยียนคงไม่ได้มีปัญหาใดๆอยู่แล้วใช่ไหม ส่วนคนไปท่องเที่ยวคงต้องเช็คดูให้ดีซะก่อน อย่างเงี้ยว่าประเทศไหนต้องกักไหม เรื่องใบตรวจโควิดส่วนใหญ่ก็ไม่เอาสำหรับประเทศไทยอยู่แล้วนะ หมายถึงว่า อี ยู นะ ไม่เกี่ยวกับอังกฤษนะ ยุโรปอย่างเดียวนะ ทีนี้เวลาเราเช็คเนี่ยก็แนะนำว่าเช็คมันสามที่ไปเลยก็ได้ ถ้าเอาให้ชัวร์ก็คือเว็บไซต์นี้ reopen dot europa dot e u เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่แท็บไอ้เนี่ยตัวแผนที่เนี่ย แล้วก็รูปลูกโลกนี้ใช่ไหม อันอย่างอันนี้ออฟเลือกประเทศอิตาลีอยู่อ่ะ อิตาลีเราก็เลื่อนหาไปหรือใช้เมนูค้นหาก็ได้นะ พิมพ์คำว่าไทยแลนด์ไปเนี่ยนะ แล้วเราก็จะเจอตรงนี้เลยนี่ เอ่อ อ๋อ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่า อันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด มกราแล้วนะ ข่าวที่ออฟจะพูดเนี่ย ยี่สิบหก มกราหมายความว่ามันอัปเดตหลังข่าวแล้วอ่ะ อันนี้คือ ยี่สิบเจ็ด มกราแล้วก็คือเนี่ย นักเดินทางจากประเทศพวกเนี้ยรวมทั้งมีไทยแลนด์ด้วยเนี่ย ก็คือ allow to enter for any reason including tourism ด้วย ให้เข้าแม้กระทั่งการท่องเที่ยวด้วย อ่ะ แต่ว่าอิตาลีจะมีการกักตัวอยู่ครับรู้ แต่ว่าเรื่องใบตรวจนี้เราต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะเข้าคือเข้าได้อ่ะ คือ คืออย่างที่บอกอ่ะ ข่าวอ่ะมัน ยี่สิบหก มกรา แต่ไอเนี่ย อย่างนี้ฝรั่งเศสนะ ฝรั่งเศสก็ ยี่สิบเจ็ด มกรา อัปเดตหลังข่าวซะอีกนะ ก็คือเนี่ย อันนี้เหมือนกันเลย เนี่ย จากประเทศพวกนี้รวมทั้งไทยแลนด์ด้วย can enter France for any reason ยังเข้าฟรานซ์ได้อยู่เหมือนเดิม ส่วนว่าจะมีตรวจอะไรไหมเนี่ย เนี่ย ข้างล่างเนี่ย อ่านต่อเอาแล้วกัน แล้วเยอรมนีล่ะ เยอรมนี นี่ไง ยี่สิบเจ็ด มกราเหมือนกัน เนี่ย ประชากรของประเทศที่สามเหล่านี้ สามารถเข้าเยอรมนีได้ without restriction ก็คือไม่มีข้อแม้ใดๆเลย ไม่มีข้อแม้หมายถึงว่าใบตรวจก็ไม่ต้อง กักก็ไม่ต้อง คือถ้าประเทศอื่นที่ไม่ได้อยู่ในชื่อพวกนี้คือก็จะโดนว่า อ่า หนึ่งคือจะให้เข้าไหม ก็อาจจะไม่ให้ก็ได้ เพราะว่าเป็นประเทศเสี่ยงโควิดสูง หรือถ้าให้เข้าก็คือเฉพาะกรณีจำเป็น อย่างเช่นทำงานเรียนหรือคู่สมรส แล้วก็อาจจะต้องมีทั้งใบตรวจโควิดหรือการกักตัว แต่ว่าถ้ามีคำนี้ without restriction ก็คือ ไม่มีข้อแม้ใดๆเลย ถือกระเป๋าเดินเข้าไปได้เลย ไม่หมายหมายถึงว่าถ้าก็ต้องขอวีซ่าก่อนนะ แต่ว่าได้วีซ่ามาแล้วก็คือเข้าไปได้เลย ไม่ต้องตรวจไม่ต้องกักใดๆ แต่แต่วงเล็บว่าเช็คดูให้ดีก่อนนะครับ แต่เข้าได้แน่ๆ เข้าได้แน่ๆ ทีนี้เรื่องใบตรวจโควิดเนี่ยถ้าเราไม่ชัวร์นะ แล้วเกิดไม่ลำบากเกินไป คือกังวลว่าต่อให้เขาพูดมาแล้วอย่างนี้ ก็ก็แนะนำให้ไปถามสถานทูต ของประเทศนั้นในไทย แล้วก็สถานทูตไทยในประเทศนั้นด้วยก็ได้ ว่าต้องมีไหม ถ้ายังไม่ชัดเจนอีกก็ทำทำไปก็ได้ใบตรวจก็ไม่เป็นไรเอาสบายใจไว้ก่อน ครับส่วนประเทศที่เหลือเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ว่าของเรานี่คือต้องก็คืออย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะไปคลิกที่รูปลูกโลกอ่ะ อันนี้ตามข่าวก็คือว่าทางกรรมาธิการของ พี่ใหญ่ อี ยู เนี่ยก็บอกว่าน้องๆช่วยเพิ่มกฎให้มันเข้มงวดมากขึ้นนะกับประเทศที่มาจากนอกยุโรปแต่ย้ำว่าไม่เกี่ยวกับประเทศไทยเพราะอย่างที่ให้ดูไปแล้วว่า Thailand can enter แต่ละประเทศ without restriction เลยคือไม่มีข้อแม้ใดๆเลย ฉะนั้นย้ำว่าไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราควรจะดูไว้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ <laughs> ถ้าเกิดมันเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บอ่ะเราไม่ได้ดูไม่ทันดูเลยแต่เข้าอ่ะเข้าได้แน่เขายุโรปนี้เขายังคงสปอร์ตอยู่ก็คือยังไม่จิตตกเท่าหลายๆประเทศที่อยู่ดีๆก็เปลี่ยนนโยบายนะแต่แต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วฝรั่งเนี่ยเขาให้ยังให้เข้าได้เขานึกถึงสิทธิเสรีภาพกันอยู่ โดยที่แต่ว่าอาจจะมีข้อแม้มากขึ้น ก็ตอนนี้ทางยุโรปก็ต้องเคร่งครัดมากขึ้นซะแล้วล่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการฉีดวัคซีนกันมากขึ้นแล้วแต่ว่าเหมือนเขาเขาอยากให้มันจบเร็วๆทั้งมีทั้งฉีดวัคซีนด้วยแล้วก็เพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นด้วย จะได้จบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะเดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับอ่าตอนนี้คือทางประเทศทางพี่ใหญ่ก็บอกว่าประเทศสมาชิกควรที่จะเพิ่มการตรวจไม่ได้เพิ่มการกักเนี่ยเพิ่มการตรวจให้มากขึ้นหรือเพิ่มเงื่อนไขให้มากขึ้นเพื่อให้ชัวร์ว่าคนที่จะเดินทางเข้ามาในยุโรปเนี่ยก็คือปลอดภัยหมายถึงว่าปลอดภัยสำหรับยุโรป <laughs> แล้วก็การที่ใครจะมาเข้ายุโรปในเวลานี้เนี่ยควรจะเป็นเหตุผลที่จำเป็นซะแล้วแต่ย้ำนะครับว่าไทยยังหล่ออยู่ยังเข้าได้ ทุกประการ ทุกประการแต่แต่ต้องเช็คดูให้ดีซะก่อนนะอาจจะบางประเทศอาจจะยังปิดกั้นอยู่แต่ว่าประเทศหลักๆเนี่ยเขายังเปิดให้คนไทยเข้า ก็คือเหตุผลที่จำเป็นของเขาเนี่ย ก็หมายถึงกลุ่มไหนบ้างล่ะหมายถึงว่ากรณีที่ที่เขาจะไม่ให้คนภายนอกเข้านะคนที่จำเป็นมีเหตุผลจำเป็นที่จะเข้าได้เสมอเลยก็คือประชากรยุโรปแล้วก็ผู้ถือวีซ่าระยะยาวแล้วก็ครอบครัวของชาวยุโรปที่แต่งงานหรือมีใบสูติบัตรกันแล้วก็ สามารถเข้าได้ตลอดไม่ว่าเขาจะปิดหรือไม่ปิดก็ยังเข้าได้ แต่ใครที่เหตุผลไม่จำเป็นก็จะเข้าไม่ได้วงเล็บยกเว้นไทยพูดตลอดเลย แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมที่ทางพี่ใหญ่แนะนำมีอะไร ก็มีการที่ต้องให้ทำใบตรวจโควิดก่อนเดินทางอ่าอันนี้เป็นเรื่องที่เรายอมรับกันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่แต่ย้ำว่าให้ไปเช็คดูซะก่อนคนไทยอาจจะไม่ต้องทำนะครับ ใบตรวจโควิดก่อนเดินทาง แต่ว่าถ้าจะทำไปเพื่อความสบายใจก็ได้ แล้วก็มีการควบคุมป้องกันที่แน่นหนามากขึ้น เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสสายพันธุ์ใหม่ แล้วก็ควรจะมีการที่จะต้องกรอก European Passenger Locator Form อันนี้เลียนแบบ ยู เค นี่ ยู เค มีให้กรอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เป็นแบบฟอร์มที่จะต้องให้ข้อมูลที่อยู่ของเราว่าจะต้องอยู่ที่ไหน ก็ถ้ามีจริงก็คงต้อง มากรอกอันนี้เพิ่มมากขึ้นอีก ก็ทางพี่ใหญ่เขาระบุมาแล้วอะก่อนหน้านี้ก็จะมีบางประเทศที่เริ่มทำใช่ไหมแต่นี้พี่ใหญ่ระบุมาเลยว่าอยากให้น้องๆสมาชิกเนี่ยเพิ่มในเรื่องของเอ่อเอกสารที่พิสูจน์ว่าเขามีการคนที่จะเข้ามาเนี่ยมีการตรวจโควิด ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง before their arrival เหรอ อันเนี้ยที่สับสนมากเลย ฉะนั้นเราต้องเช็คดูให้ดี ก็คือก่อนที่เขาจะถึงยุโรปนี่มันสั้นมากนะ ก็ต้องดูให้ดีว่าเป็นก่อนเครื่องออกจากไทยหรือก่อนจะถึงยุโรป แล้วก็ผลก็คือต้องเป็น negative หรือเป็นลบด้วย ก็ไม่ได้ไม่ได้มาพูดข่าวนี้ให้กังวลเล่น แต่เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องรู้เอาไว้ก่อน แล้วก็พูดกันไว้เผื่อมีที่ไหนเขามาลงว่าต่อไปคนไทยจะห้ามเข้ายุโรปหรือหรือต้องกักตัวเข้ายุโรปอะไรเงี้ย ก็คือเราลงไว้ล่วงหน้าแล้วไงว่าคนไทยยังเข้าได้อยู่ เราก็เลยมีอ่าการเปิด Reopen อี ยู ไปตอนช่วงแรกๆไปแล้วว่าประเทศหลักๆบางประเทศก็ยังบอกอยู่เลยว่าคนไทยสามารถเข้าได้โดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ แล้วก็ตรงนี้บอกว่าชาวยุโรปแล้วก็ครอบครัวของพวกเขาก็ควรที่จะได้รับการตรวจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เข้าประเทศแล้ว อ๋อมีสิทธิพิเศษด้วย แล้วเขาก็แนะนำอีก ซึ่งซึ่งอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่เกี่ยวกับเรา เพราะว่ามันเป็นการให้คนที่มาจากประเทศเสี่ยงอ่ะ แม้กระทั่งจะเป็นคนประเทศของเขาเองก็ตามนะ ก็นอกจากการตรวจก่อนมาแล้วอาจจะต้องมีการกักตัว แล้วก็มีการแอปติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่กักตัวด้วย ซึ่งทำแม้กระทั่งกับคนที่เอ่อเป็นประชากรของ อี ยู เอง แต่ว่าเขาเดินทางมาจากประเทศเสี่ยง แล้วก็เขาก็มีการเน้นเรื่องของการกรอก Passenger Locator Form นะครับ ในการที่จะเข้ามาที่ยุโรปด้วย ตรงนี้ยังย้ำอีกทีหนึ่งว่ายังไม่ได้เริ่มใช้ ยังไม่ได้เริ่ม แต่ว่าก็เหมือนแบบรู้ไว้ก่อนล่วงหน้า เผื่อว่าถ้าเริ่มแล้วเราก็จะได้ไม่แตกตื่น แล้วตอนนี้คือหวังว่าการที่เขาเพิ่มความเข้มงวดเนี่ย จะทำให้ช่วงเดือนกุมภามีนา อย่างน้อยสองเดือนเนี่ยนะ มันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เขาจะได้ผ่อนคลายกฎ จะได้จบเร็วขึ้นนะ ก็ก็ดี ก็คือเขาฉีดวัคซีนกันมากขึ้น แล้วก็เพิ่มความเข้มงวด เราหวังว่าจะได้จบเร็วขึ้น แล้วก็เขามีการเพิ่มสีใหม่ด้วย ของเดิมมีแค่แดง เหลืองเขียวมั้ง ตอนนี้เพิ่มแดงเข้ม dark red ไปด้วย ก็คือถ้าประเทศไหนที่ในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา มีการติดโควิด ไม่ใช่เสียชีวิตนะ ติดโควิดมากกว่า ห้าร้อย คนต่อประชากร หนึ่งแสน ก็จะเป็น dark red เลย ถ้าเกิดคนที่มาจาก Dark Red เนี่ยนะ คือทั้งจากในยุโรปเองหรือว่านอกยุโรปก็ตามเนี่ยนะ ก็ต้องทำทุกอย่างเลย ต้องตรวจตอนก่อนมา กักตัว แล้วก็อื่นๆ แต่ก็ยังมีการยกเว้นให้ ถ้าเกิดว่าการข้ามพรมแดนในกรณีบางกรณีที่จำเป็นอย่างเช่น ไปหาครอบครัวหรือว่าไปทำงานก็ยังคงข้ามพรมแดนกันได้ หมายถึงว่าถ้าประเทศที่มาจาก Dark Red เนี่ยนะจะไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็หวังว่าการที่เขาเข้มงวดมากขึ้นเนี่ยจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นเร็วๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะได้เดินทางไปเที่ยวกันได้อย่างที่เราต้องการสักทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ